สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART สุดยอดเคล็ดลับ ลดไขมันในเลือดฉบับเร่งด่วน แล้วได้ผลแน่นอน หลายคนนะครับ หลังจากที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีกันแล้ว เห็น ตัวเลขไขมันในเลือดก็ต้องตกกระจายกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าไขมันในเลือดของเรานั้นสูงปรี๊ดเลยทีเดียว ซึ่งไขมันในเลือดที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ตัวหลักๆนะครับ ตัวแรกเรียกว่า HDL อันนี้คือไขมันดีนะครับ อันที่ 2 เรียกว่า LDL ไขมันไม่ดี อันที่ 3 เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันไม่ดี ธรรมดาเราดูจากตารางการตรวจสุขภาพก็จะมีตัวเลขกำกับไว้นะครับว่า ตัวเลขเท่านี้ ห้ามเกินเท่าไหร่ ถ้าใครเกินไปแล้วก็แสดงว่ามีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้ว โดยเฉพาะตัวที่ร้ายกาจที่สุดจะเป็น LDL หรือไขมันเลว ไขมันไม่ดี นะครับ รองลงมาคือไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันไม่ดี HDL จะเป็นไขมันดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ไขมันไม่ดีหรือไตรกลีเซอไรด์เกินค่ามาตรฐานแล้วก็ถือว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวคุณผู้ฟังนั้นน่ะมีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้วนะครับ แล้วไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตนะครับ ไขมันในเลือดสูงมันก็คือ เวลาเส้นเลือดในร่างกายครับ ก็จะเหมือนท่อท่อนหนึ่ง ไขมันก็คือ มันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้เลือดวิ่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ยากขึ้น ถ้ามีภาวะไขมันในเลือดสูงต่อเนื่องนานๆ มันอาจจะไปเกาะผนัง คล้ายๆกับเวลาเราใช้สายยางฉีดน้ำนะครับ แล้วมีตะไคร่น้ำเกาะ บางครั้งทำให้น้ำไม่ไหลเลย หรือไหลได้น้อยลง อันนี้ก็คล้ายๆกัน หลอดเลือดเราก็เหมือนกับท่อน้ำ มีไขมันที่อยู่ในเลือดวนอยู่ในเลือด แล้วไขมันเนี่ยมันมีปริมาณมากเกินค่ามาตรฐานที่เขากำหนดแล้ว มันก็จะมีภาวะของการที่มันไปเกาะผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไม่วิ่ง ซึ่งถ้าเกิดไปเกิดในจุดที่มีความสำคัญ เช่น หัวใจ เช่นสมองก็ทำให้เสียชีวิตได้ทันทีเลยครับ ก็ ฟังดูก็อาจจะไม่น่ากลัวนะ แต่คิดไปคิดมาแล้วก็น่ากลัวทีเดียวครับ อาจทำให้เสี่ยงถึงเสียชีวิตได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้ว ก็ควรจะต้องรีบลดอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการลดไขมันในเลือดฉบับเร่งด่วน แล้วต้องได้ผลอย่างแน่นอนครับ สิ่งแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนครับ ร่างกายเรานะครับ ทำไมถึงมีไขมันในเลือดสูง เพราะว่าเรารับประทานเข้าไป รับประทานก็คือ input เรากินอาหารที่มีปริมาณไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย เรากินยิ่งกินเยอะ มันก็ไปสะสมในร่างกาย ถ้าเรากินแล้วเราไม่ออกกำลังกาย มันก็ยิ่งเก็บเก็บเก็บมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินแล้วเราออกกำลังกายมันก็ลดลง เพราะฉะนั้นการที่จะลดไขมันในเลือดสูงได้ ก็คือต้องลดอาหารที่ทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงก่อนนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นเพื่อสลายไขมันในเลือดนั้นออกไปนะครับ ตรงนี้เป็นจุด ที่จะเป็นมองภาพรวมง่ายๆครับว่าจะต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยครับ เรามองที่ Input หรือการกิน กินอะไรครับที่ทำให้ไขมันในเลือดสูง หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะสงสัยกันว่าอะไรนะที่เป็นอาหารที่ทำให้ไขมันในเลือดสูง หลายๆท่านก็คงจะรู้แล้วครับ เช่นอาหารพวกของมันของทอดนะครับ แล้วก็พวกน้ำหวานต่างๆ ใครๆที่แบบชอบดื่มกาแฟหวานๆ ชาเขียวปั่น โกโก้ปั่น ช็อกโกแลตปั่น อะไรพวกเนี้ยก็ต้องลดนะครับ แล้วก็พวกเนื้อแดงต่างๆ เนื้อสัตว์ที่เป็นสีแดงๆ พวกเนี้ยก็ล้วนแล้วแต่มีไขมันทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงนะครับ มีคอเลสเตอรอลสูง ไส้กรอกเบคอน พวกผัดหรือแกงที่มีน้ำมันเยอะๆนะครับ พวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่ทำให้เรามีไขมันในเลือดสูง รวมไปถึงพวกเครื่องในสัตว์อาหารทะเลนะครับ นมวัวต่างๆ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือต้องลดการรับประทานอาหารที่เราชอบรับประทานอาหารโดยเฉพาะเวลาเราไปรับประทานอาหารที่เป็นบุฟเฟ่พวกนี้ครับ ก็ต้องลดลงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆทำตัวให้อดอยากมากขึ้นหน่อยนะครับ กินอาหารให้น้อยลง ควบคุมอาหาร นะครับ แล้วก็พวกของหวานต่างๆก็ล้วนแล้วแต่มีผลด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลดลงด้วย เบื้องต้นเลยง่ายๆเลยครับ ลองเปลี่ยนจากการดื่มกาแฟ ดื่มโกโก้ ชาเขียว ช็อกโกแลตปั่น สมูทตี้ต่างๆ ที่ใส่น้ำเชื่อมหวานๆเนี่ย ลองเปลี่ยนมาเป็นดื่มน้ำเปล่าแทน น้ำเปล่าจืดๆนะครับ แล้วถ้าเกิดจะอยากจะกินของหวานๆก็กินผลไม้สดแทนบางอย่างเท่านั้นเอง ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งเลย ผมเชื่อว่าช่วยแน่ๆสำหรับบางคนเนี่ยดื่มกาแฟ นะครับ ทุกๆวันเลย วันละ1แก้ว2แก้ว หรืออาจจะบางคนอาจจะกินชาเขียวปั่น ช็อกโกแลตปั่นนะครับ โกโก้ปั่นก็แล้วแต่ ถ้าเราลดตรงนี้เลยไม่รับประทานเลยเนี่ย ก็เชื่อว่า มีผลแน่ๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงก็คือพวกอาหารทอด อาหาร มันเนื้อต่างๆ ลดเนื้อกินผักผลไม้มากขึ้น รวมไปถึง ลดพวกเนื้อสัตว์ แล้วก็อาหารทะเลด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็ลดอะไรที่เป็นเนื้อให้มากที่สุดนะครับ กินผักผลไม้แทน แล้วก็ของหวานต่างๆ ลดให้หมดนะครับ ชากาแฟที่ซื้อเป็นประจำในทุกๆวันวันละแก้ว2แก้วก็ลดนะครับ สิ่งที่ได้ตามมาเพิ่มเติมก็คือมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นด้วย แถมสุขภาพดีขึ้นด้วยละครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะกิน น้ำผลไม้ปั่นก็ปั่นได้นะครับ ปั่นสดๆ ใช้ผลไม้สดๆ แล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อม หรือใส่ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ควรจะปั่นพร้อมกาก เพราะว่า ตัวกากเนี่ยสารอาหารจะมาอยู่ในกากซะส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการดื่มพร้อมกากก็จะดีมีประโยชน์รวมถึงช่วยในการขับถ่าย แล้วก็ทำให้เราอิ่มด้วยนั่นเอง ข้อแรกเลยก็ไม่ยากครับ ลดการรับประทานสิ่งที่เป็นตัวเพิ่มไขมันในเลือดโดยตรงนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราลดปริมาณอินพุตที่ทำให้เพิ่มไขมันในเลือดในร่างกายเราแล้ว ขั้นที่2ครับ เราก็ต้องพยายามเบิร์นหรือออกกำลังกายเพื่อให้ไขมันในเลือดเนี่ยถูกขับออกไปมากที่สุด หลายๆคนนะครับ รับประทานเยอะแต่ไม่ออกกำลังกาย นะครับก็เลยทำให้มีภาวะไขมันในเลือดสูงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดโปรแกรมการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอสัปดาห์ละประมาณ 3-5 วันก็จะเป็นการดี แต่ถ้าใครไม่มีเวลาหรือไม่อยากจะออกไปข้างนอก เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปออกกำลังกายข้างนอกก็ได้สำหรับคนที่ชอบอยู่บ้านอยู่คอนโดแบบนี้พื้นที่แคบๆก็สามารถออกกำลังกายได้อาจจะดูโยคะหรือออกกำลังกายอยู่กับที่พวกแอโรบิกต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัว burn พลังงานหรือ burn แคลอรี่ออกไปได้เยอะทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องทำตาม อย่างสม่ำเสมอหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบออกไปข้างนอกก็อาจจะไปว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวช่วย burn แคลอรี่ออกไปเหมือนกันหรือ ในช่วงนี้ก็มีการวิ่งต่างๆอยู่มากมายก็อาจจะเข้าร่วมกิจกรรมเป็นประจำไปวิ่งกับเขานะครับก็สร้างกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสนุกร่วมด้วยจะได้ทำรู้สึกว่าเราไม่ได้จะไปออกกำลังกายให้เราเหนื่อยอย่างเดียวเราไปสนุกสนานบางคนชอบว่ายน้ำเนี่ยก็ไปว่ายน้ำโดยที่ไม่ได้คิดว่าการว่ายน้ำนั้นคือการพยายามที่จะ burn แคลอรี่ออกไปนะครับก็มองสิ่งที่เราชอบเราก็ออกไปทำเป็นประจำ ทำให้ได้สัก3ครั้ง3วันหรือ5วันต่อสัปดาห์ก็จะเป็นการดีโดยถ้าออกกำลังกายได้ให้ได้45นาทีถึง1ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเนี่ย ก็จะทำให้เราเผาผลาญพลังงานหรือแคลอรี่ส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คราวนี้เมื่อเราลดการรับประทานไขมันในเลือดทำให้เกิดไขมันในเลือดเพิ่มแล้วก็ burn ให้มันลดลงแล้ว เราก็ต้องพยายามสร้างสถานการณ์หรือ กำจัดสถานการณ์ที่ทำให้เรามีความเสี่ยงในการไปกินอาหารเพิ่มครับเช่น นอนเป็นเวลาและนอนให้เร็วเพราะหลายคนนะครับนอนดึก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 ก็จะเริ่มหิวเมื่อเริ่มหิวก็ออกไปกินข้าวต้มรอบดึกข้าวต้ม ผัดผักบุ้ง กระเฉดหมูกรอบหรือจะเป็น ยำ ปลาสลิดอะไรต่างๆก็พูดง่ายๆคือเพิ่มอีกมื้อหนึ่งหรือบางคนเนี่ยอันนั้นยังไม่หนักเท่าไหร่บางคนก็รับประทานพวกพิซซ่านะครับหอยทอดผัดซีอิ๊วไก่ทอดข้าวเหนียว อะไรแบบนี้หรือมาม่าก็ตามทีพูดง่ายๆว่าถ้าเรา นอนให้เช้านะครับไม่ให้มีเวลาดึกๆเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงในการที่เราจะกินอะไรเข้าปากไปมากขึ้นนั่นเองเพราะหลายๆคนเนี่ยอยู่ดึกๆแล้วจะมีอาการหิวเมื่อหิวแล้วก็ต้องหาอะไรรับประทานเมื่อรับประทานตอนดึกเรานอนก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยพลังงานนั้นถูกเก็บเอาไว้ในร่างกาย ก็กลายเป็นไขมันในเลือดเพิ่มขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องลดความเสี่ยงในการที่จะ รับประทานอะไรเพิ่มแล้วภาวะตอนดึกๆเนี่ยมีโอกาสที่จะหิวนั่นเองข้อนี้ก็สำคัญพูดง่ายๆคือเข้านอนให้ตรงเวลาแล้วก็เข้านอนหัวค่ำหน่อยก็ดีครับเช้าๆหน่อย ไม่ให้ดึกมากก็จะเป็นการลดความเสี่ยงในการที่จะหาอะไรรับประทานเข้าปาก ข้อต่อมาครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพนักงาน ในออฟฟิศปัจจุบันก็ส่วนมากก็นั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันแทบจะไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ได้ใช้พลังงานเลยเพราะฉะนั้นการที่จะ ทำให้เราได้ใช้พลังงานก็อาจจะเปลี่ยนอิริยาบถบ้างเช่นลุกไปเดินบ้าง ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายเหยียดแข้งเหยียดขาในทุกๆ 1-2 ชั่วโมงครับก็จะเป็นตัวช่วยเผาผลาญพลังงานได้หรือจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเช่นขึ้นลิฟต์ 2-3 ชั้นก็อาจจะเดินแทนหรือลงลิฟต์ 2-3 ชั้นก็อาจจะเดินแทนอะไรแบบนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเพื่อให้เราได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเพราะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็เท่ากับการออกกำลังการออกกำลังกายก็เท่ากับทำให้เราแข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็อาจจะช่วยเราได้นะครับในส่วนที่ ทำให้เราเบิร์นพลังงานโดยไม่รู้ตัวออกมานะครับทำให้ลดปริมาณแคลอรี่ที่อยู่สะสมในร่างกายลงไป ทำให้ภาวะไขมันนั้นลดลงไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญเลยสำหรับคนที่รับประทานอาหารเนี่ยก็คืออาจจะถ่ายภาพอาหารหรือจดบันทึกอาหารขนมต่างๆที่เรารับประทานครับจดปริมาณจดประเภทอาหารแล้วก็เวลาที่รับประทานเก็บบันทึกไว้เหมือนเราทำบัญชีครับเมื่อเรามาดูย้ำซ้ำๆบ่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เรากินอะไรไปเยอะแค่ไหนแล้วควรจะ ลดลงแค่ไหนกำจัดหรือจำกัดอะไรบ้างนั่นเองก็เป็นตัวดีเหมือนทำบัญชีนั่นเองครับอาจจะเป็นถ่ายภาพแล้วก็ เก็บเอาไว้ดูในทุกๆวันก็ได้ว่าอาหารที่เราเอาเข้าปากเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอาหารทุกอย่างเลยนะครับ ที่เรากินเข้าไปแล้วปริมาณแค่ไหนเวลาอะไรนะครับเมื่อเรามาดูทวนๆแล้วเราจะรู้ว่าโอ้เรากินเข้าไปได้ไงเนี่ยเยอะขนาดนี้นะครับ การที่เราลดการกินก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยแถมให้สุขภาพดีด้วยนั่นเองผมเชื่อว่าเกร็ดง่ายๆประมาณ5ข้อเนี่ยหรือว่าสุดยอดเทคนิคในการลดไขมันในเส้นเลือดหรือไขมันในเลือดฉบับเร่งด่วนต้องได้ผลอย่างแน่นอนถ้า ผู้ฟังทุกคนทำตามนะครับก็เชื่อว่าจะสามารถลดไขมันในเลือดให้อยู่ในมาตรฐานที่ต้องการได้กับ 5 สุดยอดเทคนิคลดไขมันในเลือดฉบับเร่งด่วน ได้ผลแน่นอนครับ ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ